โบสถ์ครั้งหนึ่ง เพื่อรอความพร้อม ก็ขอโอกาส ผู้ที่จะทำหน้าที่พิธีกรนะครับได้ กล่าวอะไรเล็กน้อยนะครับ เขตวิสุงคามสีมาของแต่ละวัดนั้นได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรด พระราชทานวิสุงคามสีมาตามที่วัดนั้นๆได้กำหนดเขต แยกออกจากเขตหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ เป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ทั้งนี้การปักเขตวิสุงคามสีมาแต่ละที่จะแตกต่างออกไปตามลักษณะภูมิภาคนะครับ วัดแห่งหนึ่งจึงและสถานที่แห่งหนึ่งจึงมีความแตกต่างแต่ก็ไม่ได้
ได้อยู่ครับ มีฟัง
ต่างกันเท่าไหร่นะครับซึ่งนายอำเภอ ตามพระบรมราชโองการจะเขียนไว้นะครับใน เขต วิสุงคามสีมานะครับบอกกำหนดชัดเจนนะครับว่าให้นายอำเภอท้องถิ่นนั้นๆเป็นผู้ปักเขตนะครับเป็นพระบรมราชโองการออกมาว่านายอำเภอท้องที่เขตนั้นๆเป็นผู้ปักเขตนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอประจำท้องที่ของเรานะครับมาปฏิบัติหน้าที่ซึ่งตามกำหนดเวลานั้นก็รอความพร้อม ของทุกฝ่ายนะครับ จะได้ทำการปักเขต นำโดยท่านนายอำเภอ จะเริ่มปักไปแต่ละมุมละมุมมีทั้งหมด4มุมกว้างเขตวิสุงคามของเรากว้าง40ยาว80นะครับ พอเราได้ปักเขตวิสุงคามสีมาแล้วจะมีการ สร้างอุโบสถให้เรียบร้อยแล้วก็มีการผูกพัทธสีมาต่อไปในอนาคตนะครับนี่คือเป็นระเบียบการทางคณะสงฆ์ปฏิบัติกันมาเกือบทุกวัดนะครับวัดหนึ่งสถานที่แห่งหนึ่งมีการปักวิสุงคามสีมาครั้งหนึ่ง มีการสวดถอดเขตพัทธสีมาครั้งหนึ่งแล้วก็มีการผูกเขตพัทธสีมาครั้งหนึ่งแค่นั้นนะครับ การทำสังฆกรรมในส่วนนี้หรือพิธีการปักเขตวิสุงคามสีมา สวดถอนพัทธสีมาแล้วก็ผูกพัทธสีมานั้นวัดแห่งหนึ่งสามารถทำได้ครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับ จนกว่าจะมีการสร้างโบสถ์แห่งใหม่ถึงจะมีการสวดถอนสถานที่เดิม ออกนะครับและการที่จะขอ สวดถอนที่เดิมถ้ามีการ สร้างในสถานที่แห่งใหม่ต้องขอวิสุงคามสีมาใหม่นะครับอันนี้เป็นระเบียบปฏิบัติมาต้องได้ พระบรมราชานุญาต ขออนุญาตเขตเพื่อแยกออกจากเขตราชอาณาจักรเป็นเขตพุทธจักรนะครับ การจะทำสังฆกรรมการบวชการลงสังอุโบสถอย่างนี้ครับต้องทำในเขตอุโบสถ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญพระมหากษัตริย์ท่านให้ความสำคัญในการปักเขต วิสุงคามสีมาแยกออกมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ สมัยก่อน เล่าเท้าความไป สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านก็มีข้อคาใจกับล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 จึงหนีราชภัยเข้าไปในเขตโบสถ์ เผอิญว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ท่านเข้าไปเห็นท่านอยู่ในโบสถ์แล้วก็บอกว่าท่านก็มีรับสั่งว่าอ้าวเราได้ไล่ออกจาก ราชอาณาจักรแล้วทำไมยังไม่ไปทำไมยังมาอยู่ในสถานที่ของราชอาณาจักร สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านก็เลย ทูลในหลวงรัชกาลที่ 4 ไปว่า อาตมาภาพไม่ได้อยู่ในเขตราชอาณาจักรแต่อยู่ในเขตพุทธจักรแล้ว เขตพุทธจักรในที่นี้ก็คือวิสุงคามสีมา เป็นสถานที่ที่พระเจ้าแผ่นดินกรุงนั้นๆยกสถานที่แห่งนั้นให้กับพระสงฆ์ สมเด็จพุทธาจารย์โตมีดำรัสอย่างนั้นในหลวงรัชกาลที่ 4 ก็บอกว่าชอบแล้วเห็นสมควรทั้งนั้นก็นิมนต์พระคุณเจ้าก็ ดำรงสมณเพศตามเขตราชอาณาจักรต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นกุศโลบาย ในสมัยก่อน นักโทษหนีราชภัยก็เหมือนกันถ้าเข้ามาบวชในเขต วิสุงคามสีมาหรือเขตปักหมุดของทางคณะสงฆ์แล้วในหลวงหรือราชภัยไม่สามารถที่จะ ทำอันตรายกับบุคคลนั้นๆได้นะครับแต่ทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทั้งนั้นการพระราชทานวิสุงคามสีมาจึงถือเป็นธรรมเนียม สืบมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ยินอย่างนี้ ชาวบ้านจะหนีมาบวชเพื่อหนีราชภัยนั้นก็ไม่ได้นะครับเพราะถือว่ากฎหมายบ้านเมืองยังครอบคลุมไปทั่วทุกแห่งจนเท่าทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นก็ธรรมเนียมวันนี้ ท่านนายอำเภอก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ก็คงจะได้ไปผูก ปักเขตเรื่อยๆนะครับท่านนายอำเภอ มาเห็นความเรียบง่ายของวัดป่าบ้านๆของพวกเราก็มีพิธีธรรมเนียมอะไรได้ไม่มากนะครับ หลังจากนี้ก็ เล่ามาพอสมควรนะครับก็คงจะถวายไมค์ให้กับพระอาจารย์ผู้เป็นศาสนพิธีกรดำเนินรายการต่อไปเพื่อรอความพร้อมเมื่อรอความพร้อมแล้วก็ให้ท่านนายอำเภอนะครับนำปักไม้หมุดต่างๆ จะเป็นการเสร็จพิธีในการสร้างอุโบสถในคำลบแรกนะครับ งานต่อไปก็คงจะเป็นการสวดถอนพัทธสีมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ผูกพัทธสีมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะใช้ การดำเนินงานอยู่อีก2 ครั้งนะครับวัดของเราก็จะมีโบสถ์เป็นสถานที่ ทำสังฆกรรมเสร็จเรียบร้อยสามารถบวชกุลบุตร ได้นะครับ โบสถ์ ท่านกำหนดในพระวินัยไว้ว่า ต้องกว้างสำหรับพระภิกษุทำสังฆกรรมได้ 21 รูปขึ้นไป ไม่สามารถที่จะทำให้แคบๆ จุบรรจุภิกษุไม่ได้ 21 รูป สาเหตุเพราะว่า ถ้าหากพระภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษ จะต้องออก จากอาบัติสังฆาทิเศษด้วยโบสถ์เท่านั้น คือการเรียกเข้ามาสู่หมู่ใหม่ โดยใช้สังฆกรรมนั้นใช้ทั้งพระภิกษุทั้งหมด 21 รูป ถึงจะสามารถออกจากอาบัติสังฆาทิเศษได้ พระวินัยท่านจึงกำหนดว่า โบสถ์นั้นต้องไม่เล็กจนไม่สามารถ จุพระภิกษุได้ต่ำกว่า 21 รูป บอกง่ายๆคือ 21 รูปขึ้นไปจังสิได้ วันนี้ยาวกว้างหลายก็บ่เกินจักโยชน์ ประมาณบ่ให้มันหลายโพด เพราะฉะนั้น ถ้ามันกว้างเกินไปมันก็เลยต้องมากำหนดเขต อันนี้เป็นการกำหนดเขตทางฝ่ายบ้านเมือง ต่อไปเราจะมากำหนดเขตทางพระวินัยอีกครั้งหนึ่ง การกำหนดเขตทางพระวินัยอีกครั้งหนึ่ง ดูอะไรเป็นเกณฑ์ ดูลูกนิมิต ลูกนิมิตซึ่งคณะสงฆ์เอาลูกนิมิตทั้ง8ลูกไปวางไว้ตรงไหน เขตการทำสังฆกรรม หยุดอยู่ตรงนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเขต วิสุงคามสีมาซึ่งเป็นเขตหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขตวิสุงคามสีมากับเขตพัทธสีมานั้น เขตพัทธสีมาหรือลูกนิมิตต้องอยู่ในเขตของวิสุงคามสีมาห้ามใหญ่เกินไปกว่านั้น และก็ห้ามเล็กเข้าไปในเขตของตัวโบสถ์ เพราะว่าอาจจะเกิดสีมาสังกะ อุบาสกผู้เคยบวชเรียนมาสอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก หรือว่าเคยเปิดหนังสือนักธรรมชั้นเอก อุบาสิกาผู้เคยเปิดหนังสือนักธรรมชั้นเอกก็คงจะรู้ว่า สีมาสังกะคืออะไร คือที่มันไม่ทับซ้อนกัน คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ ที่แม่ยายมี่กับที่พ่อใหญ่มาบ่ได้ไป กันบ่ได้ไปอันทับกัน เดี๋ยวมันสิมีปัญหา อันนั้นอันผู้นั้นก็สิว่าที่ข่อย อันนี้ก็สิว่าที่ข่อย เฮ็ดสังฆกรรมยาก ไอ้บ่แม่นแบ่งที่ยาก ออกโฉนดก็ยาก ลักษณะการเขตทำสังฆกรรมทางพระวินัยก็เหมือนกัน คือต้องแยกสถานที่ออกมากันเขตไว้ สำหรับทำสังฆกรรม สังฆกรรมหลักๆของพระภิกษุก็คือ 1 บวชอุปสมบท 2 ลงอุโบสถพระปาติโมกข์ แล้วก็ทำ สวดให้ผ้ากฐิน นะครับ ต้องทำในโบสถ์เท่านั้น ส่วนวัดใดที่ไม่มีโบสถ์พระภิกษุท่านก็อาศัยความฉลาดคือ กำหนดพื้นที่ขึ้นมาชั่วคราวบางวัดสามารถเอาไปใช้ในเขตพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำหนองน้ำมาทำเป็นสีมาชั่วคราวได้ตามพระวินัยนะครับ เพราะฉะนั้นวัดเราเนี่ยถ้ามีโบสถ์ขึ้นมาแล้วในอนาคตชาวบ้านก็อาจจะได้เห็นว่า เมื่อมีการมอบผ้ากฐินในเขตศาลาแล้วคณะสงฆ์ต้องมาสวดมอบผ้ากฐินอยู่ในเขตพัทธสีมาอีกเป็นคำรบหนึ่งถึงจะสามารถนำผ้ากฐินนั้นๆไปตัดและเย็บเป็นสังฆาติสบงจีวร ได้ตามลำดับนะครับอันนี้คือหลักของพระวินัย เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการพื้นที่ทำสังฆกรรม นะครับ ขอถวายความต้อนรับนะครับหลวงพ่อพระปริยัติเถรวงศ์เจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดที่ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์นะครับพระเถรานุเถระเจ้าคณะตำบล นะครับด้วยความเคารพอย่างสูงครับ มาต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อพื้นที่สร้างโบสถ์ของเราเรียบร้อยแล้ว การฉลองโบสถ์ของวัดนั้นๆก็คงจะยิ่งใหญ่ สาเหตุทำไมต้องทำแบบยิ่งใหญ่เพราะว่าวัดหนึ่งครั้งหนึ่งมันสามารถทำโบสถ์ได้ครั้งหนึ่ง มันก็เลย สำคัญในสมัยก่อนเราจะเหมือนงานฉลองวัดฉลองโบสถ์ มีงานมหรสพ3 วัน 7 วัน 5 วันเป็นงานใหญ่นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นงานใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนวัดสายครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราก็เน้นเป็นความเรียบง่าย มาเป็นลำดับนะครับ ครับก็ขอ กราบนมัสการนะครับรอง พระอาจารย์รอง เลขานุการรองเจ้าคณะภาค 8ธรรมยุทธ์นะครับมาปฏิบัติหน้าที่ ในการตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ชี้แจงแถลงไขภาค 10ใช่ไหมครับขอไป ข้ามภาคนะครับ เลขานุการรองเจ้าคณะภาค 10ธรรมยุทธ์นะครับวัดนรนาถสุนทริการามนะครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ทีมงานทั้งนั้นนะครับเห็นหน้าค่าตากันบ่อยเพราะว่าลงไปสร้างวัดตั้งวัดด้วยกันเป็นประจำกับหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดวัดป่าศรีคนทองกันเรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงเวลาพอสมควรพระเถรานุเถระนะครับทั้งนี้ก็กราบอาราธนานะครับเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาเข้าสู่เขตนะครับเขตพื้นที่ที่จะปัก หมายวิสุงคามสีมาตามระเบียบนะครับถัดจากนี้ก็กล่าวคงของงดใช้เสียงนะครับมอบไมค์ถวายประเคนไมค์ให้พระครูสังฆรักษ์อภิเชษฐ์อาภาธโร คณะทำงานเจ้าคณะภาค 9ธรรมยุทธ์ดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไปครับกราบนมัสการเจ้าพระขอเจริญพรครับ
ครับ ขอโอกาสถวายความเคารพ พระครูศรีธรรมปาลคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ธรรมยุต ผู้เป็นประธานในพิธีการ และท่านปลัดอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ตลอดถึงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนราชการ คณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา ผู้มาร่วมในพิธีปักเขต พระราชทานวิสุงคามสีมา วัดป่าศรีเลิงชัย อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ณ บัดนี้กล่าวถวายรายนาม นะ พระสงฆ์ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ นะ พระครูวิริยะธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอจังหารธรรมยุต พระครูวิมลทิพยธรรมาภรณ์ ขออภัยครับ พระครูทิพยธรรมาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอหนองพอกธรรมยุต พระปริยัติธีรวงศ์ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุต พระครูรัตนาภิรมย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามธรรมยุต พระครูกิติคุณารักษ์ เจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญธรรมยุต พระครูวิกรมธรรมทัศน์ เจ้าคณะอำเภอจตุรพักตรพิมานธรรมยุต พระครูวิสิทธิ์วีรโสภณ เจ้าคณะตำบลดินดำ พระครูโพธิชัยคุณ เจ้าคณะอำเภอโพธิ์ชัย พระครูชุมพรศีลโสภิต เจ้าคณะอำเภอเมยวดี และพระมหาชวน ชวนปัญโญ พระสงฆ์ 10 รูปขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว เกล้าในนามพิธีกรศาสนพิธี พิธีการปักเขตพระราชทานวิสุงคามสีมา วัดป่าศรีเลิงชัย ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด